สวัสดีครับ พบกับผมกั๊ก KPการยางเหมือนเคย วันนี้ก็เจอกันกับ จี ที เอ V นะครับ วันนี้เราไป โอ้โห ออกตัวรอบตัด วันนี้เรามาทำภารกิจ question mark อืม เสียงโบออฟเร้าใจมาก อ่ะ เรากำลังจะขับรถไปที่ตำแหน่งภารกิจนะครับ อันนี้ผมจะขอเป็นขับรถแบบเต็มๆ ไม่ได้ตัดต่อนะ ก็คือไม่ได้กรอ ขับไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าความสุขของผมคือการขับรถมุมมองแบบนี้ใน จี ที เอ นะครับ ไม่เปลืองน้ำมันแล้วชนก็ไม่พังด้วยนะครับ ของจริงชนแล้วพัง <laughs> อ่ะ เราเจอโจรจุดสีแดงนะครับกระพริบอยู่ เดี๋ยวเราไปช่วยคนสักนิดหนึ่งนะครับ เก็บโจรมันก่อนเลย
Get back here now!
โอ้แม่งยิงสวน
Now what?
คาที่นะครับ <laughs> ศพกระโดดได้ ก็มันติดที่สูตร Heavy Armor ของรถนะครับ ก็คือถ้าเข้าใกล้ประมาณระยะหนึ่งอะทุกอย่างจะกระเด็นออกไป เนี่ย อย่างรถตำรวจเนี่ย แค่แตะก็กระเด็นนะครับ อ่ะ เราเอากระเป๋ามาคืน
Just call it a crisis of conscience.
เราเป็น พลเมืองดี
Who says chivalry is dead? I only wish more people were like
พลเมืองดี ที่ไม่มีที่อยู่ ไป เราไปลุยภารกิจกันเลยดีกว่า ผมว่าขับมันดีนะ โอ้โห เอวแหกโค้ง เพื่อนๆลองเล่นดูดิ มุมมองแบบเนี้ย ขับยากทีแรกอะ แต่พอเริ่มแบบคุ้นชินกับมุมมองแบบเนี้ย มันขับสนุกดีนะ ให้อารมณ์เหมือนขับรถจริงๆอะ แล้วถ้าใคร เล่นแบบมีจอยพวงมาลัยอะ โห โคตรมัน อันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับ เออเนี่ยทุกวันผมจะต้องเข้ามาสักนิดหนึ่งในการขับรถถึงที่หมายแล้วนะครับ ก็ให้เราวิ่งไปที่จุดมีสีตำแหน่งอะ ภารกิจนี้ก็
You drive, I got the shot.
ปาปารอสโซ ชื่อยี่ห้อเกงในนะครับ รอสโซไม่ใช่
Go! Get us right up alongside that limo!
ก็เป็น ภารกิจ ถ่ายภาพนะครับ เนี่ยให้ขับไปเทียบรถลิมูซีนคันนี้นะครับ เทียบข้างแล้วก็
Come on, closer!
เพื่อนเขาจะทำการ
I heard you the first time, man.
ลั่นชัตเตอร์เองนะ ครับ
Give me something! Anything!
ให้เราทำไปเรื่อยๆเนี่ยขับไล่ไป
Oh, stop pretending to cry!
เรื่อยๆ
You don't believe it? This is journalistic gold!
จนกว่าจะมีมอไซค์ paparazzi คน หนึ่งมา
There's nothing special about you.
ถ่ายนะครับ เป็นคู่แข่งของเรา ให้เรากระทืบ มัน
And again, I will not stop until I have vagina! It's in the public interest, you homewrecker! God, I love her.
เออ เรียบร้อย
You're a Fuck you, Beverly!
เนี่ยครับ มันจะมี
This one's mine!
อีกค่ายหนึ่ง มานะ ครับถ่าย
Oh, no, no! It's that bottom feeder Madison!
กับเรา ให้เรา จัดการมันด้วย
Shit, he's getting the money shots!
การไปขับเทียบแล้วเดี๋ยวเพื่อนเราจะเอากล้องฟาดมันนะครับ
Where's your dignity, man? Knock the weasel off! Stay on that bastard!
ปะไป
Ah! Oh, yeah, I downloaded your pictures uh, by the Cafe Redemption Courtyard in Morningwood.
เรียบร้อย หลังจากฟาดมันแล้วก็มันจะมีเส้นสี
Drop me there.
เหลือง
You can keep the bike because I look after my people.
เป็น mark ในแผนที่ขึ้น ให้อัตโนมัติให้เพื่อนๆ ขับไปตาม
Look after your people.
จุดนัด หมายเลยนะครับ
Man, I know when the ride is hot.
เป็นการจบภารกิจ
If this is your bike, then I'm the fucking Pope, dog.
โหเนี่ย มุมมองเนี้ยโคตรมัน
Okay, okay. Don't ruin the vibe. I think I got a decent shot of Miranda back there.
อ้าวเลยเลย เลย
So we splitting what you get for the photo, fifty fifty, right?
ถึงแล้ว
Yeah,
อันนี้สิ้นสุดภารกิจนะครับ
Yeah.
เรียบร้อย ก็ขอฝากเพจร้าน KPการยางไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ